คนต่อไปเชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
วันนี้เป็นอะไรถึงมาหาคุณหมอคะ
เอ่ออย่างนี้ครับผมผมมีปัญหาถามคุณหมอครับคือผมอยากจะถามว่าทำไมผมใส่ถุงยางอยู่ทำไมแฟนผมถึงท้องครับผม
อ่า งั้นคุณฟังทางนี้นะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะเล่านิทานให้ฟังนะ
ครับ
มีนายพรานคนหนึ่ง
อืม
เขาไปเขาชอบไปล่าสัตว์ในป่า
อืม
แล้ววันหนึ่งเขาหยิบไม้เท้าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นปืน
อืม
แล้วพอเขาเข้าไปถึงป่านั้น เขาก็เห็นหมีหมีตัวนั้นกำลังจะกระโจนใส่เขา เขาก็เลยหยิบไม้เท้าที่คิดว่าเป็น
อ่า
เขาก็เลยหยิบไม้เท้าที่ คิดว่าเป็นปืนมายิงหมี ปัง แล้วหมีก็ตายทันที
เฮ้ยคุณหมอหมีจะตายได้ยังไงไม้เท้าไม่ใช่ปืนจะมีตายอะไรเป็นไปไม่ได้นอกจากว่าจะมีคนอื่นมายิง
อ๋อคุณก็เข้าใจแล้วนี่คะ